และสติ มาทันท่วงทีทันเวลา สรุปสั้นๆว่าให้มีสติกับปัญญาหรือให้สติค้นปัญญามาโดยแวบเดียวให้มาทันในเวลาที่ผัสสะ ควบคุมผัสสะนั่นไว้อย่าให้มันเป็นผัสสะโง่ มันก็ทำไม่ได้เสียอีก มันยากเกินไป แล้วบางคนก็ไม่รู้เลยซ้ำไปว่าปฏิบัติในปฏิจจสมุปบาทนั่นเป็นอย่างไร เข้าใจเอามาท่องท่องไปท่องมาท่องไปท่องมาแล้วก็เป็นการปฏิบัตินี่มันน่าหัว ไอ้นั่นมันส่วนวิชาจะท่องก็ท่องไปสิมันไม่เป็นการปฏิบัตินะ การปฏิบัติคือว่าเอาสติกับปัญญามาให้ทัน ขณะที่มีผัสสะ ผัสสะนี่เกิดจาก ไอ้ของสามอย่าง ทำงานด้วยกัน คืออายตนะภายในอายตนะภายนอกและวิญญาณ ไอ้ สติมาให้ทัน สติกับปัญญามาให้ทันในขณะแห่งผัสสะก็พอแล้ว ไม่ต้องถึงกับว่ามาให้ทันในขณะที่ว่าตาถึงกับรูปและเกิดจักษุวิญญาณ นั่นมันยังเร็วเกินไป มันยังไม่มีปัญหา แต่ถ้าว่า มาได้ก็ดีเหมือนกัน แต่มันอาจจะดีมากเกินไปก็ได้ คือว่าเมื่อตาเห็นรูป ก็รู้ว่า มีสติรู้ว่าตาเท่านั้นหนอรูปเท่านั้นหนอ ท่านวิญญาณเกิดขึ้นเป็นการเห็นทางตาก็ว่าวิญญาณเท่านั้นหนอไม่มีอะไร อย่างนี้ก็คงจะดีมากแต่อาจจะมากเกินไป และปฏิบัติยากมากเกินไป เอาแต่เพียงว่าเมื่อมันเกิดการกระทบระหว่างสิ่งทั้งสามแล้ว มีสติปัญญาทันในขณะที่เกิดผัสสะ ทำไมจะมาทัน มันต้องฝึกไว้คล่องแคล่วฝึกสติและปัญญาว่าอย่างคล่องแคล่ว ระบบปฏิบัติเช่นอานาปานสติถ้าครบทั้งชุดทั้ง16ขั้นนั้นน่ะ ถ้าฝึกดีจริงสมบูรณ์จริงแล้วจะเป็นผู้มีสติและปัญญา อย่างเพียงพออย่างคล่องแคล่ว ทันแก่เวลาเสมอ มันต้องไปฝึกฝนให้มีสติให้มีปัญญาโดยระบบปฏิบัติ แล้วพอมันเกิดเรื่องจริงๆก็ให้มันสติปัญญามาทันในขณะที่สำคัญที่สุดคือขณะแห่งผัสสะ นี่ผัสสะมันก็ฉลาด เกิดเวทนาขึ้นก็เป็นเวทนาฉลาดคือให้ความรู้แก่จิต เวทนานั่นคืออะไรสักว่าเวทนาเท่านั้นเนาะคืออะไร มันก็ไม่เกิดปัญหาไม่เกิดอุปาทานไม่เกิดทุกข์ ทั้งหลักทั้งปวงเราเห็นที่ตรงนี้ คำว่าเห็นนี่ไม่ได้เห็นด้วยตา มันเป็นเรื่องนามธรรมต้องเห็นด้วย ตาใจ ไม่ใช่ตาเนื้อ ตาเนื้อถ้าเราเห็นข้างนอกแต่เรื่องข้างในต้องเห็นด้วยตาใจเขาเรียกว่า ปัญญาจักษุบ้างธรรมจักษุบ้าง คือจักษุที่เห็นด้วยปัญญาแล้วเห็นธรรมะ ธรรมจักษุก็เห็นธรรมสิ ไม่เห็นธรรมก็เห็นปฏิจจสมุปบาทเห็นปฏิจจสมุปบาทก็คือเห็นธรรม เห็นธรรมคือเห็นตถาคต จะเห็นแต่ในหนังสือเรียน นี่มันไม่ใช่เห็น เมื่อในขณะปฏิบัติก็ยังไม่เรียกว่าเห็นต้องสำเร็จในการปฏิบัติควบคุมมันได้ทุกข์ไม่เกิด หรือทุกข์มันดับ เห็นอยู่ด้วยธรรมจักษุด้วยปัญญาจักษุอย่างนี้เรียกว่าเห็น นั่นจะเอาปฏิจจสมุปบาทมาอ่านมาท่องมาอธิบายมาถกมาเถียงกัน มันก็ไม่ชื่อว่าเห็น ยิ่งมาถกกันในรูปแบบของปรัชญาแล้วจะยิ่งเพ้อเจ้อไกลออกไปไกลออกไปไกลออกไปจนไม่มีประโยชน์อะไร ต้องเอามาปฏิบัติ ควบคุม ปฏิจจสมุปบาทนี้ได้ ฝ่ายเกิดก็ไม่เกิดก็มีแต่ฝ่ายดับแล้วก็เห็นด้วยปัญญาจักษุด้วยธรรมจักษุก็เห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้นั้นก็เห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็เห็นพระองค์ พระองค์ชนิดนี้พระพุทธเจ้าชนิดนี้เท่านั้นที่จะอยู่กับเนื้อกับตัวของเราได้ เพราะว่าสิ่งที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทนั้นมันก็เกิดดับอยู่ใน กายในใจของเราอยู่แล้ว ในทุกสิ่งก็ได้มันมีกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทแสดงอยู่ทั้งนั้น แต่ไม่เอาเรื่องข้างนอก เอาเฉพาะเรื่องข้างใน กระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทเป็นไปในภายใน เกิดทุกข์ เมื่อมีอวิชชาเป็น แม่บท ไม่เกิดทุกข์ในเมื่อดับอวิชชาเสียได้ นี่เห็นทั้งสองฝ่ายอย่างนี้ด้วยจิตใจ คือรู้สึกด้วยจิตใจ ภาษาธรรมะตอนนี้ต้องมีคำบัญญัติว่าการเห็นคือการรู้สึกด้วยจิตใจ ที่ประกอบอยู่ด้วยปัญญา นี่ธรรมจักษุปัญญาจักษุเห็นอยู่ ไม่ใช่ตาเนื้อนี่เห็นอยู่ ตาเนื้อนี่อาจจะหลับอยู่ก็ได้แม้ตาบอดคนตาบอดก็เห็นได้ ถ้าเขาเข้าใจและเขาปฏิบัติควบคุมอายตนะอยู่ นี่คือเห็นพระพุทธเจ้า เห็นที่ไหนก็เห็นข้างใน เห็นข้างในก็อยู่ข้างในแล้ว ก็ไม่ต้องพูดกันอีกไม่ต้องถกเถียงกันอีกว่าอยู่กับเนื้อกับตัวหรือไม่ เพราะมันอยู่ข้างในแล้ว นี่พระพุทธเจ้าองค์จริงอยู่ข้างในอย่างนี้ ถ้ามีพระพุทธเจ้าอย่างนี้อยู่ข้างในแล้วมือของคนนั้นจะไม่ไปหยิบแก้วเหล้ามากิน ไม่ไปหยิบแก้วเหล้ามาชูขึ้นท่วมหัว งั้นพระพุทธเจ้าพระองค์จริงไม่เคยมีใครเอาแก้วเหล้ามาข้ามพระเศียรของท่าน ไม่มีใครเอาแก้วเหล้ามาชูเหนือ พระเศียรของท่าน ขอให้เข้าใจกันอย่างนี้บ้าง คนที่ยังเอาแก้วเหล้ามาใส่ปากอยู่อย่างนี้คนนั้นยังไม่เห็นปฏิจจสมุปบาท ไม่เห็นธรรมะแม้แต่ในระดับต่ำๆตื้นๆเนี่ยคนชนิดนี้ ไม่เห็นธรรมะแม้แต่ระดับต่ำๆตื้นๆไม่เห็นปฏิจจสมุปบาท ก็ไม่เห็นพระพุทธเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าก็มีความเป็นอันธพาลชอบกินเหล้า มันก็กินเหล้ากินแล้วกินอีก แล้วก็ไปซื้อพระเครื่องมาแขวนคอได้หวังว่าจะให้รวยให้สวยให้ มีอะไรต่างๆมันก็หมดความหมาย พระเครื่องนั่น ก็เป็นสักว่าพระเครื่อง ถ้ายิ่งเอามา ดูถูกเอามารับการดูหมิ่นดูถูกโดยยก แก้วเหล้าข้ามไปข้ามมาด้วยมันก็ยิ่งไม่มีความหมาย จะพุทธาภิเษกกันสักกี่ร้อยครั้ง หรือจะซื้อมาตั้งหลายหมื่นบาทมันก็ไม่มีความหมาย นั่นแยกกัน เด็ดขาด แยกออกจากกันเสียเด็ดขาด ว่าพระพุทธเจ้าพระองค์จริงนั่นคือธรรมะธรรมะคือการเห็นปฏิจจสมุปบาทเห็นอยู่แล้วข้างใน เห็นธรรมะขนาดนี้แล้วจะโง่จะเขลาไม่ได้ท่านทำผิดอีกโง่เขลาไม่ได้ไม่ต้องพูดถึงว่า จะไปกินเหล้าจะไปฆ่าสัตว์จะไปลักทรัพย์จะมันมีไม่ได้ นี่ใครมีพระพุทธเจ้าองค์นี้แล้วหรือยัง อาตมาอยากจะขอถามว่าใครมีพระพุทธเจ้าองค์นี้แล้วหรือยังที่อยู่ข้างในเนี่ย ไม่ต้องตอบว่าไม่ใช่ถามให้ตอบ ถามให้ไปคิดดูว่ามีแล้วหรือยัง มีพระเจ้าอย่างนี้กันแล้วหรือยังนั่นแหละเป็นพระพุทธเจ้าจริง